ครับสวัสดีครับก่อน ครับสวัสดีครับก่อนสวย สวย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  สวยอีกสวยอีก เออมา จับมือก่อนจับมือจับมือ เออจับมือเออ เออ จับมือก่อนจับมือ เออเออเออเก่ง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 
เก่งๆลูกชายเก่ง
จับมือจับมือเออ
ๆ อยู่บ้านเป็นเด็กดีนะพ่อกับแม่จะไปทำงาน
เออ จับมือก่อนจับมือ เออเออเออโอ้สุดทึ่งมากเลยครับผม ช้างตกมัน
ระทึกค่ะระทึกระทึกแบบมุ้งมิ้ง
เออ จับมือจับมือ เออเออเออจำจำจำเออ เออคำคูณคำคูณจับมือจับมือเออ
คำคูณเด้อทองคำเอ้ยอยู่บ้านเป็นเด็กดีนะ
เออ
อย่าขุดบ่อเยอะนะ
จับมือก่อนจับมือเอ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 อ เออจับมือก่อนจับมือ เออจับมือก่อนจับมือ เออเออเอออ่ะ เออ จบก่อน ปิดคลิปก็ได้ปิดคลิปก่อนจบด้วย
จบก่อนจบก่อนอ่ะจบก่อนจบก่อน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บเร็ว
จุ๊บอีกจุ๊บอีก จุ
เอ๊อ
บ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ